ทุกคนครับในวันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์จะมาสอนวิธีการใช้งานพัดลมโซล่าเซลล์แบบมีแบตเตอรี่ในตัว นั่นหมายความว่านะครับเราจะสามารถใช้งานพัดลมตัวเนี้ยโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับชาร์จไฟเข้ามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เอาพัดลมตัวนี้ไปใช้ได้ทั้งในตอนกลางวันแล้วก็ในตอนกลางคืนครับ เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันฝากพวกเราเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของพี่หมีโซล่าเซลล์ให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe เลยนะครับและสำหรับคนที่สนใจอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซล่าเซลล์ก็เดี๋ยวทักไลน์มาปรึกษากับพี่หมีได้เลยครับขอบคุณครับ ทุกๆคนครับจุดเด่นของพัดลมโซล่าเซลล์แบบที่มีแบตเตอรี่ในตัวรุ่นนี้มีอยู่สามข้อด้วยกันนะทุกคนครับจุดเด่นข้อที่หนึ่งพัดลมโซล่าเซลล์แบบมีแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับมีราคาที่ประหยัดมากนะครับพี่หมีถามราคากับทางสปอนเซอร์รายการละมีราคาเพียงแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองครับประมาณสักพันเจ็ดปลายๆนะทุกคนนี่ก็คือจุดเด่นของเขาก็คือมีราคาประหยัดครับ จุดเด่นข้อที่สองนะครับของพัดลมโซล่าเซลล์แบบพกพาได้แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวรุ่นนี้นะครับก็คือมีน้ำหนักเบาทุกคนทุกคนดูดิพี่หมียกเนี่ยเบาวิวเลยนะครับหนักเพียงแค่สองโลกว่าๆเท่านั้นเองนะก็ทำให้นะครับพัดลมโซล่าเซลล์รุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับหนึ่งเลยนะพกพาติดรถนะครับเอาไปใช้ท่องเที่ยวแบบแคมปิ้งก็ดีนะครับไปนะครับตั้งเต็นท์นะครับเอาพัดลมไปด้วยชาร์จแบตให้เต็มนะครับไปถึงละไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับใช้พัดลมตัวนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาเวลาที่จะไปเฝ้าสวนเฝ้านาเนี่ยก็หิ้วพัดลมไปตัวนึงก็สามารถนอนสวนนอนนาได้แล้วเหมาะกับการใช้ในพวกเถียงนาหรือว่าลักษณะคล้ายๆกับชุดนอนนาโซลาร์เซลล์นะครับนี่ก็คือจุดเด่นข้อที่สองครับพกพาง่ายพกพาสะดวกครับจุดเด่นข้อที่สามครับสะดวกมากครับสามารถชาร์จไฟได้สองระบบเลยระบบที่หนึ่งนะครับพัดลมโซลาร์เซลล์ตัวนี้สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จไฟนะครับเข้ามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ได้นะครับนี่ก็คือระบบที่หนึ่งนะระบบที่สองก็สะดวกเช่นเดียวกันนะครับจะมีสายในส่วนของตัว ยู เอส บี นะครับแล้วก็นะครับระบบชาร์จไฟบ้านมาให้นะครับเราก็ไปหาอะแดปเตอร์มือถือเราเนี่ยแหละนะครับเสียบเข้าไปนะฮะแล้วก็เอาไปเสียบชาร์จนะครับกับไฟบ้านนะครับนี่ก็คือระบบการชาร์จไฟสองระบบครับ ทุกๆคนครับวิธีการใช้งานพัดลมโซลาร์เซลล์แบบที่มีแบตเตอรี่ในตัวเนี่ยก็มีวิธีการใช้งานที่ง่ายมากนะครับเวลาที่เราชาร์จไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นจากแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าจากอะแดปเตอร์ก็ดีนะครับเมื่อแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ยเราสามารถยกไปใช้งานได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้แผงนะอาจจะพี่หมีเอาแผงออก เนี่ยฮะเรายกหรือว่าเราหิ้วไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เราก็เอาตัวนี้แหละเอาเข้าเต็นท์เราหรือว่าเอาเข้าเถียงนาเราแผงโซลาร์เซลล์อาจจะวางไว้นอกเต็นท์นะครับแต่ว่าพัดลมเนี่ยเอามาใช้ข้างในนะครับมันจะมีด้านหลังทุกคนดูนะ นะครับด้านหลังพัดลมเนี่ยจะมีปุ่มนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เปิด volume พัดลมตรงนี้นะนะครับถ้าเราหมุน เห็นไหมฮะพัดลมก็จะเปิดนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับระดับความแรงของพัดลม ต่อมาครับมันจะมีปุ่มนะครับเล็กๆอยู่นะครับตรงด้านหลังนี้นะครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิด ไฟนะครับพัดลมตัวนี้ทำหน้าที่เป็นไฟฉายได้ด้วยในตอนกลางคืนถ้าเรากดเข้าไปนะครับเพิ่มความสว่างได้ด้วยนะครับอ่ะ นะครับเห็นไหมทุกคนเห็นไฟไหมครับเนี่ยครับ อ่านะครับแต่ถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะปิดในตัวเห็นไหม นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็เปิดนะครับเพิ่มความสว่างได้ด้วยนะครับงั้นพัดลมตัวนี้นอกจากจะเป็นพัดลมแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นไฟฉายในตอนกลางคืนได้ด้วยครับทำให้นะครับมีประโยชน์มากครับ ต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของตัวระบบการชาร์จไฟนะครับซึ่งก็มีสองระบบด้วยกันระบบที่หนึ่งก็คือชาร์จไฟด้วยแผงโซลาร์เซลล์ที่แถมมาให้อ่ะทุกคนนี่ก็คือในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็วิธีการชาร์จนะครับตัวแผงโซลาร์เซลล์เองเนี่ยมันก็จะมีหัวปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับเอาไปเสียบที่ด้านหลังของพัดลม เรียบร้อยนะครับเพียงแค่นี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ทำหน้าที่นะครับเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรงแล้วก็ไฟที่ได้เนี่ยมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลังของพัดลมตัวนี้นะครับพัดลมตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับ ต่อมาครับจะเป็นระบบชาร์จไฟบ้านนะครับก็จะมีสายไฟสำหรับเสียบชาร์จไฟบ้านมาให้นะครับเป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็จะเป็น Type ตัวนี้นะครับก็เราเอา Type ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปที่ด้านหลังของพัดลมนะครับตรงนี้เป็น ยู เอส บี แล้วก็เอาอะแดปเตอร์มือถือของเรานั่นแหละนะครับทุกคนจะมีมือถืออยู่แล้วใช่ไหมครับเอามาเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือของตัวเองแล้วก็ไปเสียบชาร์จไฟบ้าน นะครับ ก็ไปเสียบชาร์จไฟบ้านนะเพียงแค่นี้ก็นะครับสามารถชาร์จไฟบ้านได้แล้วนะครับนี่ก็คือประโยชน์อีกข้อหนึ่งของพัดลมโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ครับ ต่อไปครับเป็นในส่วนของตัวสเปคของพัดลมโซลาร์เซลล์แบบที่มีแบตเตอรี่ในตัวรุ่นนี้นะครับซึ่งในส่วนของตัวสเปคเนี่ยพี่หมีไม่ได้อ่านในส่วนของตัวคู่มือนะนะครับพี่หมีจะดูที่ตัวผลิตภัณฑ์เลยที่ตัวผลิตภัณฑ์นะครับ label เขียนไว้ว่าเป็นแบตลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์ หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์เท่ากับ หนึ่ง แอมป์ หนึ่งหมื่นหกพัน มิลลิแอมป์ก็คือ สิบหก แอมป์นะครับนี่ก็คือความจุของแบตเตอรี่ต่อมาครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์เช่นเดียวกันครับพี่หมีไปดูที่ label หลังแผงโซลาร์เซลล์นะครับเขียนไว้ว่า สิบสอง วัตต์ หก โวลต์ครับแล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานของพัดลมถ้าเป็นแบบ min speed ก็คือเปิดเบาๆนะครับไม่แรงมากเปิดปานกลางเนี่ยจะใช้งานได้ประมาณสิบกว่าชั่วโมงก็คือเปิดได้ทั้งคืนนะครับต่อมาครับถ้าเปิดแรง max speed เลยจะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัว สเปคของพัดลมโซล่าเซลล์แบบที่มีแบตเตอรี่ในตัวรุ่นนี้นะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่ร้าน เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar Cell ซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายการช่อง YouTube ของพี่หมีแล้วก็จัดจำหน่ายในส่วนของตัวพัดลมโซล่าเซลล์รุ่นนี้หรือโทรมาปรึกษาในเรื่องของระบบโซล่าเซลล์ได้นะครับกับทีมงานของพี่หมีที่เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หมีขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนี้ทุกคนสามารถแคปหน้าจอเอาไปโทรปรึกษากันได้นะครับหรือนะครับใครอยากจะปรึกษาผ่านไลน์ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี S I A E C brand นะครับเขียนติดกันเลยเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์แอดไลน์ไว้ให้นะครับที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะพี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ